บันไดมันชักเงียงๆนะพี่หนุ่มนะ <laughs> นกหลากหลายสายพันธุ์มากพี่หนุ่ม
อืม
อ๋อซับอย่างนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านริมน้ำของเรานะครับผม หลังนั้นก็เป็นของพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็พี่เอก ก็จะถางหญ้าตรงนี้นะครับผมให้มันสวยงามแล้วก็จะเอาบัวมาปลูกด้วยนะครับบริเวณตรงนี้นะเพื่อนนะ รับรองว่าอีกหน่อยนี่สวยงามแน่นอนครับผมเพื่อต้อนรับ เอฟ ซี จะมานอนค้างแรมที่บ้านริมน้ำของเรานะครับ นี่พี่หนุ่มแกกำลังจะ ทำบันไดอยู่นะครับผม บันไดมันชักเงียงๆนะพี่หนุ่มนะ
ก็เมื่อกี้มันไม่เห็นรู รูอยู่ข้างใน <laughs> ตีไปตีมาอ้าวมีรู
บันไดเงียงๆนะผมว่านะเนี่ย
สุดยอดเลยพี่เอก ถ้ามานอนตรงนี้นะ
ได้เนาะ
เป็นอะไรที่แบบสุดยอด บรรยากาศครับพี่เอกลองขึ้นมาข้างบนนะครับ
มีมิ้นนะเดี๋ยวผมต้องหามิ้นนะรังอยู่แถวนี้นะ
นะพี่เอกขึ้นมาข้างบนครับ
ปลอดภัยแน่นอนเนาะ
โอ้ลองขึ้นมายังไงแล้วก็มองดูไปตรง น้ำ เดี๋ยวทำหลังคาด้วยนะ
สวย ใช่ครับผม
นี่ครับผม
บรรยากาศบ้านริมน้ำของเรา สุดยอดมากนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับผมตอนนี้
ถ้าตรงนี้นะผมจะถางนะปลาเยอะมากพี่หนุ่ม
ปลาเยอะใช่ไหมครับเนี่ยผมก็คิดกับพี่เอกอยู่นะว่าปลามันเยอะมาก
ใช่ครับ เราถางหญ้าตรงนี้นะพี่หนุ่มแล้วเอาบัวมาปลูกผมว่าสวยแน่นอนนะ
ใช่ครับผม
บริเวณตรงนี้นะเราเคยปล่อยปลานะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นๆนะพี่หนุ่มก็จะได้ยินเสียงกบร้องเลย
อ่า
กบร้องแบบระงมเลยนะ
ปลาด้วย ปลาด้วยกบด้วยครั้งที่ผ่านมาเราเคยมา
ใช่ครับผม
ปล่อยก่อนที่แบบช่วงฤดูฝนปีปีที่ผ่านมานะ
ใช่ครับผม
เนี่ยเสียงธรรมชาติครับผม
นกหลากหลายสายพันธุ์มากพี่หนุ่ม
อืม เอ๊ะ โอเคนะพี่เอกเนาะ
ครับผมนี่เดี๋ยวเราก็ปูพื้นนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับผม ยอด ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับผมหลายท่านก็ ไม่ค่อยสบายนะครับเป็น heat stroke heat stroke กันอากาศร้อนไปอ่ะ
ผมครับพี่หนุ่ม โอ้
กินน้ำเย็นๆนะนะ ตอนนี้พี่เอกก็จะทำอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกว่าจะทำให้แบบเราสามารถที่จะเหยียบแบบ เป็นสามมิตินะเพื่อนนะนี่ สามารถเหยียบแบบสบายเลยนะครับ
เดี๋ยวได้ลุ้นกันนะพี่หนุ่มเนาะ
ลุ้นกันเลยนะฮะว่าจะสวยแค่ไหน นี่ โอ้แดดร่มลมตกครับยามเย็น
เย็นสบายพี่หนุ่ม มาตอนเที่ยงนะโคตร
ฮะ
โคตรร้อนเลยอะ
ร้อนเลยใช่ไหมพี่เอก
ครับผม
นี่ ก็หลังนี้พี่เอกก็สร้างเองเลยนะเพื่อนผมก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองนะ ไม่ได้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เอกนี่แบบ เนี่ยโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวจะซับฟากนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่ม เกี่ยวกับการทำฟากอะไรต่างๆก็จะมาปูพื้น เพื่อที่จะสามารถอยู่ได้นะแล้วก็ ไม้พวกนี้ก็จะเป็นพวก ไม้กรอะไรพวกนี้นะฟากก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นนะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็จะซับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะเพื่อนนะ นี่ ตอนกลางวันนี่แบบแดดร้อนจัดๆเนี่ยอันตรายเพื่อนนะ
ใช่
ระวัง เพื่อนๆแบบจะเป็น heat stroke นะช่วงนี้ heat stroke มาแรงเลยนะ นี่ นี่ครับผมก็ตอนนี้ บันไดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะตกแต่ง นะฮะก่อนที่จะขึ้น บ้านนะครับผมเพื่อความสวยงามนะฮะ เป็นบันไดประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับผมเพื่อนพี่หนุ่มทำการซับฟากนะครับ ทางเหนือว่าซับฟากนะพี่หนุ่มเนาะ
ครับผมใช่ครับ
อืม อ๋อเอาตรงข้อมันก่อนนะพี่หนุ่มเนาะ เอาตรงปลายเสร็จแล้วก็เอาตรงข้อ
ใช่ครับ
มีดผมนี่เหมาะแก่การซับฟากนะพี่หนุ่มเนาะ
จริงมันต้องเป็น แล้วแต่บางคนก็
แบบแหลมๆนะ
ใช่
อืมนี่นี่ครับผมจัดการตรงตรงข้อต่อมันก่อนนะ อ๋อแบบนี้นี่เองผมก็ยังไม่เคยนะครับผมซับฟากเนี่ย แต่ผมเห็นพ่อผมทำบ่อยๆไง
อ๋อ
ผมเห็นพ่อผมทำอยู่ครับผมพี่หนุ่มซับฟากอ่ะ โอ้เป็นเทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะครับผมนี่เพื่อน
จริงมันต้องเป็น เนี่ยมีดต้องเป็นอีกแบบนึง
เป็นแหลมๆใช่ไหม
ใช่
แบบที่เขาเอาไป
มันจะ มันจะขึ้นเร็ว
ลาบจีนเนี่ยพี่หนุ่ม
มันจะขึ้นเร็ว
อ๋อแบบไม่ติดอ่ะ
ครับใช่มันจะเนี่ย เวลาเราสับไปมันจะปุ๊บ
ชุบชุบชุบเลย
แต่ไม้มันต้องใหญ่กว่านี้ด้วยนะ
อ๋อ
นี่ไม้มันเล็ก
ไม้มันที่เราบ้านเราไม่มีแบบอันใหญ่ๆพี่หนุ่ม
ต้องเจอไม้ซาง
แบบในป่าใหญ่ๆเนาะ
ป่า ใหญ่
บ้านเรานี่ขนาดนี้นี่ใหญ่แล้วนะพี่หนุ่มเนี่ยป่าที่เราเนี่ย
ยิ่งยิ่ง เนี่ยยิ่งเล็กเนี่ยมันดึงออกยาก
เพื่อนครับผมตรงนี้เป็นป่าชุมชนนะครับผมป่าชุมชนบ้านเราเองนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีอีกหน่อยก็อาจจะเป็นการปลูกหญ้าหรือว่าผมจะเอาต้นไม้ใหญ่ๆมาปลูกแน่นอนเพื่อนไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ว่างนะแต่พี่เอกจะเอาพยายามเอาต้นไม้แบบที่มันกินได้มาปลูกเลยครับผมแล้วก็ไม่ได้ยึดเป็นของของตัวเองนะ
อ่า
ก็จะให้พวกนกพวกหนูพวกนี้พวกหรือว่า คนในชุมชนมากินได้ครับผมไม่ยึดเป็นของตัวเองนะครับเพื่อนเขาไม่ให้ทำเป็นของตัวเองด้วย นะครับผมไม่สามารถล้อมรั้วได้นะครับผม แต่เราแค่มาทำคลิป <laughs> ห้ามบุกรุกเนาะ
แต่ห้ามบุกรุกนะ แต่ห้ามบุกรุกครับผมมีคนบุกรุกบ้านผมด้วยเหมือนกัน
เออ
เอา
พังไปหลายไปแหลบแหลบอ่ะ
โอ้โห
เสร็จหรือยังพี่หนุ่ม
นิดเดียว
อืม
ต้องกลับด้านพี่
กลับด้านด้วย
ใช่
อ๋อซับแบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ แบบนี้มันจะไปมันได้เยอะพี่หนุ่มเนาะผมว่าเนาะ
ใช่ครับผม <coughs> แล้วก็ดู
อ๋อทุบด้วย
ดูว่าร่องไหนมัน เราจะสามารถผ่าได้ไหมนี่
อ๋อผ่าผ่า
ร่องนี้มัน ใช่เนี่ยมันตรงข้อกันเห็นไหม
อ๋อ
แล้วเราก็เอาตรงนี้เลย นี่แหละนี่
อ๋อที่ที่อื่นมันไม่ตรงใช่ไหม
เอาที่มันตรงที่สุด
อ๋อแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ
ที่มันเสียข้อไปสักสองสามข้อเนี่ย แล้วแต่นะ
อืม
มันมีร้อยแปดวิธีอ่ะผมไม่รู้ว่าจะ
อันนี้คือวิธีที่วิธีที่ร้อยร้อยเก้า
อธิบายยังไง อันนี้ <laughs> นี่ผม
ร้อยเจ็ด
ก็เป็นวิธีของผมแหละ ที่ผมถนัดเนาะ
นี่ครับผม
มันมีร้อยแปดวิธีครับใครจะทำไงแล้วแต่
นี่ นี่ครับ
ขอให้มัน
ขอให้มันแผ่มาได้นะพี่หนุ่มเนาะ
แผ่อย่างเงี้ยออกมาให้ได้
แล้วก็เลาะตาด้านในออก
ใช่
นี่ทุบกระทุบเลยก็ได้ครับ นี่นะครับผม
นี่
นี่พี่หนุ่มมันสุดยอดจริงๆนะผมว่านะ
แต่ต้องระวังนะมันเป็นคมนะ เสี้ยนนะครับผมคม สามารถที่จะ อันนี้เราได้นะ
อันตรายบาดมือได้นะพี่หนุ่มเนาะ
บาดมือดิครับ เนี่ยเสี้ยนหมดเลยนะเนี่ย
สุดยอดเลยนะพี่หนุ่มเนี่ย เดี๋ยวต้องหาเทคนิคดีๆแบบนี้นะ ได้เยอะนะเนี่ยผมว่าในขนาดเนี้ย
โหพี่เอก ไม่กี่แผ่นอะเต็มแล้ว
เต็มแน่นอนเนาะ
ใช่ดีกว่าเราไป
เรามาประมาณแปดแผ่นนะพี่หนุ่ม
ดีกว่าเราที่ไปตัดเป็นไม้เป็นท่อน
อืม
สุดยอด เดี๋ยวดูแล้วกัน
นี่ ครับผมโอเคครับสุดยอดความรู้สำหรับพี่หนุ่มนะครับผม
ตอนนี้พี่เอกก็จะทำที่ก่อไฟนะครับผม ก็นี่เป็นหอยเชอรี่นะที่พี่เอกไป เก็บมาได้นะโหเต็มกระสอบเลย <laughs> พี่เอกกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่หมดกลับบ้านพี่หนุ่ม
โอ
เพ้ราะว่ามันเป็นเมนูที่อร่อย
เมนูอร่อยเนาะ
ครับผม
มันกินแล้วมันแบบงึกๆเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
เห็นอย่างนี้นะหนุ่มมีนิดเดียวในเนื้อมันอ่ะ
แม่ อ๋อ เนี่ยเวลาที่เราไม่มีอะไรกินแล้วก็ ในน้ำนี่เลยครับผม หอยเยอะมากครับผมนี่ หอยที่อยู่ในน้ำนี่แหละ หอยเชอรี่อะไรพวกนี้นะครับผม ตอนนี้เริ่มแดดเริ่มไม่มีแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่เอกก็จะทำเริ่มทำอาหารเพราะตอนนี้อากาศก็จะมืดละเมื่อกี้ผมเห็นปลาช่อนนะเพื่อนนะ ลอยอยู่เนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น้ำใสมากครับผม นี่ นี่ครับผม ตอนนี้พี่เอกกำลังซับฟากนะเพื่อน <laughs> พี่เอกเคยซับกี่ครั้งแล้วครับ
ไม่เคยครับครั้งแรกเลยพี่
ฮะ
เรียนจากพี่หนุ่มมาเมื่อกี้
โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ครับผม
ตั้งแต่เกิดมานี่นะ
ครับผมนี่เป็นครั้งแรกของในชีวิต
ปกติก็เห็นแต่พ่อตาพ่อใช่ไหมฮะ
ของผม พ่อผมผมเห็นแต่พ่อผมผมทำ
อ๋อ อันนี้พี่เอกก็เห็นผมทำเมื่อกี้พี่เอกก็เลย
ใช่ครับผม
ลองทำดูนะไม่ยากนะเพื่อนนี่ซับตรงตาเห็นไหม ตรงตาตรงหรือว่าตรงข้อนะครับตรงนี้ นี่ซับไปเรื่อยๆนะครับ ให้ข้อมันแตกนะฮะ เนี่ย ยิ่งถี่ยิ่งยิ่งดีนะเพื่อนนะนี่ มันจะได้แบบ
แบบกระจายกระจายใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่กระจายแบบข้อไม่ใหญ่ อันนี้ก็พี่เอกก็เอาหอยนะฮะที่เก็บมาได้นะฮะก็ต้มในน้ำแบบนี้เลยนะครับผม เป็นหอยเชอรี่นะครับผมนี่ ต้มในน้ำเลยนะครับผม นี่ครับผมก็ง่ายๆนะครับผม ตามสูตรเลยแต่อันนี้มันเป็นไม้มันไม่ใหญ่นะพี่เนาะ มันก็เลยผ่าง่ายๆนะครับแป๊บเดียวเสร็จละ
มันง่ายง่าย
แต่ถ้าเป็นไม้แบบยิ่งเป็น เป็นเกามานะหรือว่าเป็นโคนมานะ
แบบแบบ หนาๆนะพี่หนุ่มเนาะ
หนาอันนี้มันเป็นปลายมันก็เลยแบบบางหน่อย เนี่ยพยายามเอาทีๆนะพี่เอกเนี่ย เอาละครับผม นกก็เริ่มร้องนะครับผม
เริ่มเย็นแล้วพี่หนุ่ม
อากาศเริ่มเย็นนะฮะ นี่กลับบ้าน ริมน้ำนะครับผม แดนสงบเลยฮะ เงียบสงัด นี่ โอ้โหสวยงามครับผม